หวานเจี๊ยบหวานจ่อยครับค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ยินด้วยนะครับกับพี่ทุกท่านครับที่ตามทางผมวางไว้ให้ทุกคนเลยในครอบครัวเลยครับเมื่อวานเนี่ยหลุดคู่เดียวใช่ไหมครับทางด้านของแชมเปี้ยนลีกเนาะคือคู่ทางด้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนั่นเองครับเนาะเมื่อวานเสียดายจริงๆครับแต่ว่าแพ้เยอะไปหน่อยครับ 0-3 เลยยิ่งนู่นเลยทีมรักเบอร์หนึ่งของผมเนี่ยผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะเอาว่าเดี๋ยวเจอในไลฟ์สดแล้วกันครับ6 โมงเย็นวันนี้เนี่ย ทุกคู่สนามเนี่ยผมพยายามคัดมาให้ครับสวยๆเดี๋ยวเจอในไลฟ์แล้วกันใน6 โมงเย็นครับที่ชื่อช่องวัตเติ้ลบอลทูเดย์ครับในแอปสีแดงหรือไม่ก็ช่องนี้ครับชื่อว่าดาวินไลฟ์สดของ TikTok เนาะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับและสำหรับพี่ไหนเนี่ยที่อยากได้แนวทางคู่อื่นครับเพิ่มเติมที่มากกว่านี้ตลอดทั้งวันก่อนใครเนี่ยลองเปิดใจเข้ามาสัมผัสดูครับในครอบครัวครับอย่างที่ผมบอกเลยครับไม่เกินจริงแน่นอนครับบวกมากบวกน้อยเนี่ย ไม่ใช่วันแต่บวกทุกวันนะลองเปิดใจตามมาแล้วกันครับแค่พี่ปัดขวาที่โปรไฟล์เนี่ยมันจะมีทางเข้าเหมือนเดิมตรงนั้นเลยครับจิ้มเข้ามาครับ ยินดีต้อนรับพี่ทุกท่านล่วงหน้าครับตอนนี้เนี่ยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยแค่เปิดโลกเปลี่ยนอย่างที่บอกจริงๆครับแล้วสำหรับนี้ฟุตบอลหนึ่งคู่ครับ จริงๆเนี่ยผมไม่ได้ ชอบเขาหรอกครับแต่ด้วยการที่กุนซือของเขาเก่งครับ เข้ามาเนี่ยยกระดับได้แบบว่าทั้งแผงเลยจริงๆครับซึ่งวันที่ผ่านมาก็ออกมาให้เห็นแล้วครับว่า ชนะทีมผมได้อะแบบขาดลอยด้วยครับซึ่งวันนี้ฟอเรสต์เนี่ย เปิดบ้านเจอกับมาโม่นั่นเองครับฟอเรสต์เนี่ยเป็นบอลเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนกุนซือครับจากอังเก้ที่แบบว่าหดหู่มากๆครับมาถึงชอนไดที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเพลิดเพลินคึกคืนเลยครับ ซึ่งชอนไดเองเนี่ยเข้ามายกระดับครับให้เจ้าป่ามากเลยทีเดียวครับ เก็บได้7คะแนนครับจากการลงเล่น3เกมในลีกล่าสุดครับทุกคนครับและล่าสุดในวันนั้นเนี่ยคือบุกไปชนะ ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ได้ 3-0 เนี่ยทุกคนเก็บ3คะแนนเต็มแบบรอเลยอะ และไม่พอครับเก็บได้4คะแนนอีกครับจากการลงเล่นในยูโรป้าที่ผ่านมา2นัดทุกคนครับ โอ้ดีจริงๆครับและวันนั้นเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านชนะปอร์โต้ยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกสด้วย เป็นไงครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาของชอนได ซึ่งเมื่อเทียบกับภาพรวมเนี่ยเจ้าป่าฟอเรสต์เองครับ กลับมาเล่นได้อย่างมั่นอกมั่นใจแล้วอีกครั้งหนึ่งจากฤดูกาลก่อนหน้านี้ครับ ต่างจากมาโม่ครับทุกคนครับมีฟอร์มในยุโรปเนี่ยต้องบอกว่ามีฟอร์มยูโรป้าเนี่ยครับที่น่าผิดหวังอย่างยิ่งครับพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครเลยครับจาก4เกมแรกที่ผ่านมาครับและมีสถิติเกมเยือนยุโรปที่ย่ำแย่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยครับและตอนนี้เนี่ยบุกมาเยือนครับก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนหลายๆครับทำให้ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยการเผชิญหน้ากับทีมที่แบบว่าฟอเรสต์กำลังลุกเป็นไฟครับฟอเรสต์กำลังเดือดนะที่ทางด้านของซิตี้กาวครับ ใครมาเยือนตอนนี้เนี่ยผมว่าดูแล้วน่าจะยากลำบากจริงๆครับยิ่งเกมเยือนไม่ดีอยู่แล้วด้วยเป็นทุนเดิมครับกับเกมยุโรปด้วยครับ จึงมองว่าวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะแพง เกินไปนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยของแพงมันเป็นของดีครับวันนี้เนี่ยหนึ่งตัวจะหนักจะเต็มครับมั่นใจกับฟอร์มล่าสุดของชอนไดครับมั่นใจกับฟอร์มฟอเรสต์ตอนนี้หนึ่งตัวจะหนักจะเต็มแน่ๆช่องนี้เนี่ยจัดไปที่ฟอเรสต์ทั้งใจครับเจ้าป่าชอบตามมาทุกท่านสวัสดีครับ